คณะทำงานติดตามและประเมินผลเพื่อปรับปรุงและพัฒนาผลการดำเนินงานของสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R-Radio Network นะคะ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
คณะทำงานติดตามและประเมินผลเพื่อปรับปรุงและพัฒนาผลการดำเนินงานของสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R-Radio Network ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีซึ่งเป็นหนึ่งสถานีจากทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่สถานีเพื่อประเมินคุณภาพของแต่ละสถานีนำเสนอต่อสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาให้พิจารณาจัดสรรงบประมาณมาพัฒนาสถานีให้มีศักยภาพและคุณภาพสูงขึ้นด้านนายบัณฑิตปิตานุวัฒน์รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ทำหน้าที่ประธานคณะทำงานติดตามและประเมินกล่าวว่าในส่วนของวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาให้รับผิดชอบตรวจสอบสถานีวิทยุในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน สี่สิบ สถานีร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีและวิทยาลัยการอาชีพชุมพวงโดยมีกำหนดออกตรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเพื่อจัดทำสรุปรายการผลและนำเสนอต่อประธานคณะกรรมการบริหารสถานีวิทยุซึ่งจะนำไปสู่การจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานและพัฒนาสถานีวิทยุและหากสถานีวิทยุใดที่ไม่มีการดำเนินการอาจจำเป็นต้องยุบและจัดสรรงบประมาณให้กับสถานีวิทยุที่มีความพร้อมต่อไป สำหรับการติดตามการดำเนินงานครั้งนี้คณะทำงานติดตามและประเมินผลจะมีแบบติดตามการดำเนินงานพร้อมกับข้อมูลการจัดสรรงบประมาณที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้จัดสรรงบประมาณมาให้สถานีวิทยุเพื่อดำเนินการเผยแพร่ความรู้ด้านสุขอนามัยการซ่อมบำรุงและการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ่านเครือข่ายวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพในโครงการขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนและผลจากการติดตามจะเป็นข้อมูลในการพัฒนาสถานีวิทยุการสนับสนุนงบประมาณและการพิจารณาจัดสรรคลื่นความถี่ใหม่ของสำนักงานกสทช.ด้วย